สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภู ชาแนลนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านกกตูมนะครับ พี่บ่าวนก เรามาทำอะไรวันนี้
เยี่ยมมาก
อ๋อ วันนี้เรามาทำความดีนะฮะ FC เอ๊ะ นะครับ นี่นะฮะ FC คนละกล่องนะครับ กับพี่บ่าวนกเนาะ FC นะครับ ที่แรกกะว่าจะเอาคนเดียวสองกล่องนะ ดูในกระเป๋าสตางค์แล้วก็มีแค่นี้นะ FC คนละกล่องพอเนาะ ตามกำลังศรัทธาของแต่ละคนนะครับ ที่ใครอยากช่วยนะครับ ช่วยได้มากน้อยเท่าไหร่ก็ช่วยนะ FC นะฮะ
อันนี้ครับ ก็ ดีมาก อ้อมคำพอดี FC ครับ
นะฮะ
ไปช่วยเหลือผู้น้ำท่วมครับ FC ครับ
ที่ไหนนะ ที่ไหนนะ
อุบล
อุบลนะครับ จังหวัดอุบลเลยนะครับ พี่บ่าวนกได้ไปไหม
ฮะ
พี่บ่าวนกจะไปไหม
50 50
50 50 เนาะ ไม่อะ เขาต้องถามนะ เพราะว่าใกล้วันแล้วไง เขาก็ต้องจัดเตรียมรถเตรียมอะไรไง
สงสัยอะ ไปกลับ
ไปกลับนะ เพราะว่าไปกลับอยู่แล้วนะครับ วันเดียว วันหนึ่ง วันที่ 3 นะฮะ พี่บ่าวนกไปใช่ไหม
ไป
ไปนะฮะ
ไปครับ
ก็อันนี้เราก็จะไปเอาไว้บ้านลุงเลยเนาะ FC
สองรถครับ
สองรถนะฮะ
รถส้มและรถสุกี้ครับ
อ่าฮะ รถสุกี้กับรถส้มนะฮะ FC ถ้างั้นเราไปกันดีกว่านะฮะ เราไปอยู่หน้าบ้านลุง รอพี่นาที พี่นาทีกำลังกลับมา นะครับผม แล้วนะครับเนาะ ก็จะเอาไปรวมนะครับ บอกแอดมินข้างในบ้านเนาะ FC นะครับ ตอนนี้ก็รอพี่นาทีด้วยนะฮะ
ครับ ยังไงครับ คนกล่องครับ โอ้โห
สองกล่องนะ
สองกล่องครับ
มา เดี๋ยวผมถือให้ ยกไปให้แอดมินเลย
ครับ
แล้วรอพี่นาทีมาด้วย ไปแล้ว พี่บ่าวนกยกไปแล้ว เขาล็อกเหรอ เดี๋ยวนั่งรออยู่นี่แหละ ต้องรอพี่นาที อันนี้จะเอามาม่ามาสมทบนะ
ค่ะ
โอเคนะฮะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เราก็จะ ผมก็เพิ่มของพี่นาทีนะครับ เราก็จะไปร้านป้าซอกัน มีกินอะไรอยู่ไหม กินเหรอ กินข้าวเนาะ สั่งข้าวดีกว่านะฮะ นะ นี่พี่บ่าวนก สั่งข้าวครับ พี่บ่าวนกกินอะไร
อะไรคะ
เอาผัดกะเพราหมูสับ เอาลูกชิ้นดีกว่า พิเศษ
รอแป๊บหนึ่ง ไปส่งข้าวแป๊บหนึ่ง
อ๋อ นะฮะ
นั่งรอก่อนจ้า คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าที่เคารพ แป๊บเดียว ส่งข้าวก่อน
พี่บ่าวนกกินอะไร
เอาอะไร
เอาอะไร
นั่งรอก่อน
เอ็มร้อย
เออ เอ็มร้อย กินไปเลย เอ็มร้อย เดี๋ยวยายซอไปส่งข้าวให้แอดมินก่อนแป๊บนึง
โอ้ ผักน่ากินเนาะ
บ่าวนกเกี่ยวข้าวแล้วเหรอบอก แล้วแหละ โอ้ สบายแล้วแหละ
วันนี้ช่วงนี้ก็ตามหาคลิปใช่ไหมพี่บ่าวนก
ใช่ ใช่ครับ
ตามหาคลิป
เจอยังล่ะ คลิปก็
ตามหากิ๊กใช่ไหม
หาคลิป
เจอยังล่ะกิ๊กอะ
คลิป คลิป
คลิป คลิปเยอะแยะไป เยอะแยะไปถ้าจะเอาคลิป
นี่นะครับ ป้าซอก็ส่งข้าวให้ลูกค้าก่อนนะฮะ
ส่งข้าวลูกค้าก่อน ใบอะไรนี่มาจากไหน อะไร
ใบอะไร
ความสวยความงาม ไม่เอา สวยพอ
โอเคฮะ ประมาณนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับ นี่นะครับ FC ก็มากินข้าวอีกครั้งนะครับ FC หลังจากที่เรานะครับ ที่ผมนะครับ ไปเอามาม่ามานะ FC นะ อยู่ที่ร้านป้าซอนะฮะ วันนี้ก็เงียบเหงาเนาะ FC ก็รอพี่นาทีนะครับ ที่กกอกนะฮะ กินข้าวครับผม โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ
ว้าว